ขายที่ดินแปลงสวยนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ดิน สี่สิบเอ็ด ไร่อำเภอดอนเจดีย์นะคะ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ สวยงามนะคะ ที่สำคัญหน้ากว้างนะคะ ติดถนนใหญ่ สามร้อย เมตรแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ปลายสุดด้านนี้นะคะ เป็นที่ดินของเรานะคะ เป็นหน้ากว้างที่ติดถนนแบบนี้นะคะ ยาวไปถึงด้านนี้เลยนะคะ ริมสุดด้านนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นเป็นมุมแบบนี้เลยนะคะ หน้ากว้างแบบนี้นะคะ สามร้อย เมตรนะคะ ได้หน้ากว้างติดถนนจุกๆเลยแบบนี้นะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ สี่สิบเอ็ด ไร่พร้อมขาย น้ำไม่ท่วม ที่สำคัญไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ ก็พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำเป็นจัดสรรหรือใดๆนะคะ มาดูกันข้างในนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ทำเพาะปลูกหรือจัดสรรนะคะ ได้เลยทำเป็นแปลงย่อยแบ่งพื้นที่ขายได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้ไปทำอะไรนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นที่ดินแบบนี้ เราขายยกแปลงนะคะ แล้วก็ขายแบ่งขายด้วยนะคะ แบบเจ็ดไร่ขึ้นไป ขั้นต่ำต้องแบ่งขายเจ็ดไร่ขึ้นไปนะคะ มีบ้านหนึ่งหลังให้ มีบ้านหนึ่งหลังให้ด้วยนะคะ เป็นหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็มีชั้นลอยนะคะ สามารถที่จะจัดสรรพื้นที่นะคะ เป็นที่โล่งกว้างนะคะ แบ่งเป็นหลาย ๆ ห้องกั้นเป็นหลาย ๆ ห้องอยู่ได้เลยนะคะ มีห้องน้ำสองห้องนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่นะคะที่สามารถเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ สี่สิบเอ็ด ไร่สามงานแบ่งขายได้เลยนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะ มีบ่อน้ำนะคะที่สามารถที่สำหรับเพาะปลูกได้เลย แล้วก็สามารถทำจัดสรรหรือว่าทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ บริหารจัดการพื้นที่ได้เลยนะคะ พื้นที่ที่ขายนะคะ โฉนดเรียบร้อยนะคะ พร้อมโอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยนะ
ทางมายังที่ดินแปลงนี้นะคะ ใช้ถนน สามสี่เก้าหก นะคะ มาถึงที่ดินนะคะ เป็นระยะทางเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ จากอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ มาถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ เพียง แปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หากเดินทางมาจากตัวเมืองสุพรรณบุรีห่างกันเพียงแค่ สามสิบห้า กิโลเมตร สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ และถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ก็เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ด้านล่างแบบนี้นะคะ ทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือเบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะคะ